มาครับอย่าท้ออย่าหอบอย่าเหี่ยวครับสำหรับวันนี้มาเจอกันอย่างเช่นเคยครับเรามิตรรักแฟนบอลทุกท่านต้องบอกว่าสำหรับในค่ำคืนที่ผ่านมาครับยูเวนตุสนะฮะก็สามารถที่เก็บชัยชนะไปได้ครับและก็สำหรับในด้านของเรอัลมาดริดนะครับสำหรับวันนี้ครับมีมาฝากสองคู่ครับอย่างเช่นเคยครับเราจะไปกันในด้านของศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลก ฟีฟ่าครับนะฮะเวิลด์คัพปี สองพันยี่สิบห้า ครับต้องบอกได้เลยครับสำหรับในทางด้านของแอตเลติโกมาดริดวันนี้เนี่ยต้องไปเจองานหนักเช่นกันนะฮะต้องเจอกับในทางด้านของโบตาโฟโกซึ่งไม่ใช่งานง่ายแน่นอนนะครับและก็ต้องบอกได้เลยคู่นี้ไม่เคยพบเจอกันมาก่อนครับผลงานในทางด้านของแอตเลติโกมาดริดจากห้านัดที่ผ่านมาทุกรายการนะครับต้องบอกว่าพวกเขาเก็บชัยชนะมาสามและก็หลุดแพ้ไปสองส่วนในทางด้านของโบตาโฟโกจากห้านัดหลังสุดที่ผ่านมาพวกเขาเก็บชัยชนะไปถึงห้าเกมเลยครับ เพราะฉะนั้นครับวันนี้ครับซึ่งเป็นงานยากอยู่พอสมควรครับแต่อาจจะเบียดเบียดได้ อาจจะเบียดเบียดได้ต้องบอกว่าโบตาโฟโกไปเฉือนในทางด้านของเปเชซึ่งหักปากกาเซียนเลยนี่ครับต้องบอกว่าเปเชเนี่ยพลาดให้กับทางด้านของโบตาโฟโก และสำหรับในทางด้านของแอตเลติโกมาดริดก็เพิ่งจะชนะในทางด้านของซีแอตเทิลนะฮะซาวเดอร์มานะฮะสามประตูต่อหนึ่งเบียดเบียด ไม่รู้ว่าวันนั้นเนี่ยเปเชไปสะดุดอะไรถึงพ่ายให้กับในทางด้านของโบตาโฟโกแต่ณวันนี้ครับ ผมต้องบอกได้เลยครับว่าผมมองในทางด้านของแอตเลติโกมาดริดผมเชื่อว่าเขาเด็ดขาดแน่นอนสำหรับวันนี้ให้ยึดใจมองที่แอตเลติโกมาดริดเอาเป็นว่าผมชอบแบบนี้แล้วกันและถ้าใครจะตามผมไปก็แยบไปทางเดียวกันอยู่ที่โมเมนตัมครับอยู่ที่ใครใจชอบแบบไหนแล้วกันนะฮะผมชอบแอตเลติโกมาดริดก็จัดไปนะฮะอ่ะและก็ไปดูอีกหนึ่งคู่สำหรับในทางด้านของเวลา แปดโมงเช้านะครับอินเตอร์ไมอามี่ต้องพบกับในทางด้านของพัสไมรัส นะครับคู่นี้น่าสนใจนะฮะสำหรับในด้านของอินเตอร์ไมอามี่นัดล่าสุดเนี่ยนะครับสำหรับในด้านของอินเตอร์ไมอามี่ถือว่าทำผลงานมาได้ดีนี่ครับต้องบอกได้เลยครับจากนัดล่าสุดอินเตอร์ไมอามี่ชนะในทางด้านของปอร์โต้ สองหนึ่ง นะครับส่วนในด้านของพัสไมรัสนะครับนัดล่าสุดชนะในด้านของอันอารีนะฮะมาสองประตูต่อศูนย์วัดกันหน่อยละสำหรับวันนี้นะฮะ แผงหลังใครแน่นเอาไปเจาะไม่เข้ายังไงเดี๋ยวรู้กันแต่ผมเชื่อว่าอินเตอร์ไมอามี่วันนี้ มีจังหนับครับเพราะฉะนั้นครับให้มองที่อินเตอร์ไมอามี่รับกันก็จะประมาณนี้สำหรับในวันนี้คู่นี้อาจไม่ได้ลง detail เยอะแต่ชี้ชัดให้เลยว่ามองในด้านของอินเตอร์ไมอามี่ไปนี่ครับและพี่ๆท่านใดที่ยังไม่ได้มาหาผมในโกดังหรือว่าในโรงแรมก็ไปที่ @zt เก้าห้า หรือไม่ก็สแกน คิว อาร์ Code ท้ายคลิปมียินดีต้อนรับอยู่แล้วครับพี่ๆครับมาเจอกันในโกดังสนุกกว่าที่คิดครับ